ศรีราชา
สาขาศรีราชา
จะส่งเมื่อวันที่10 สิงหาเวลา 13:50 น.
10 สิงหาเวลาเท่าไหร่นะ โอเค
สิงหา 13.50
13.50โอเคจบละ
ผู้รับนายวราวุฒิแซ่หยี
นายอะไรนะ
วราวุฒิแซ่หยี
วราวุธแซ่หี
แซ่หยีไม่ใช่แซ่หยีนะ
แซ่อะไรนะ
ใส่หีเอ้ยใ
แซ่หี
แซ่หยี
แซ่หยี
ส่หี
แซ่หยี
บ้านเลขที่นะ31/1นะ
31/1จดละ
หมู่12ตำบลแม่งอนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
หมู่12ตำบลอะไรนะ จด
ตำบลแม่งอน
แม่งอน เชียงใหม่
อำเภอฝาง
อำเภอฝาง
ต้องเอาไปให้นั่นคุยอ่ะอีโอลิฟ
50320
320 51320ถูกไหม
อันนี้สำคัญ
ครับครับ จดละ
หมายเลขอายัดพัสดุนะ
ครับครับ
490879
490879จดแล้วครับ
ไม่ใช่897
อ้าวเอาใหม่490897โอเค
หมายเหตุนะในพัสดุมีนะชาร์จพาสปอร์ตจะประมาณ12เล่ม
ครับ
ATM 9ใบ
ATM 9ใบครับ
สมุดบัญชี9เล่ม
สมุดบัญชี9เล่มครับ
สำเนาบัตรประชาชน5ฉบับ
ไง
โอเคสำเนา5ฉบับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ทั้งหมดซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าเสื้อผ้าหรือในอยู่ในเสื้อผ้า5ชุด
โอเค5ชุด
ทันไหมจดทันหรือเปล่า
จดทันแล้วอยู่ในกระเป๋าเสื้อผ้ามี5ชุด จดละ
ไม่ใช่ไหนเราลองบอกถึงไม่มีอะไรบ้างพัสดุเนี่ย
มีสมุดบัญชี9เล่ม ATM 9ใบเสื้อผ้า5ชุดในกระเป๋าเสื้อผ้าจดแล้ว
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับจดเรียบร้อยแล้ว
อันนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
อ๋ออยู่เพชรบุรีครับ
อันนี้เราสะดวกจะไปลงบันทึกประจำวันที่ศรีราชาไหม
ไม่สะดวกไม่สะดวก
ให้ผมติดต่อที่ศรีราชาให้ไหมจะได้ลงบันทึกประจำวันเบื้องต้นไว้ก่อน
มันได้ใช่ไหมมันได้ใช่ไหม
ได้อยู่ครับ
ติดต่อมา
ตรงนี้เดี๋ยวให้แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่นะว่ามีคนแอบอ้างนำข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ยไปดำเนินการส่งของผิดกฎหมายนะครับ
โอเคครับ
แล้วเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เนี่ยครับไปลงพื้นที่ในการตรวจสอบให้หน่อยนะว่าวันที่10 สิงหาเนี่ยเวลา 13:50 น.นะครับเป็นผู้จัดส่งนะครับ
อืม ครับครับ
ตรงนี้ถือสายรอสักครู่นะครับเดี๋ยวเราการให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบให้
โอเค
จะประสานให้ครับ
อะไรวะ
ทางเราได้ทำการโอนสายของ สวัสดีค่ะสภ.ศรีราชาติดต่อเข้ามามีเหตุด่วนอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋ออันนี้ตำรวจใช่ไหมครับ
คะ
อันนี้คุณตำรวจใช่ไหมครับ
ค่ะดิฉันร้อยตำรวจเอกหญิงนฤทัย กีเดียมค่ะเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสอบสวน
อ๋อร้อยตำรวจเอกหญิง
ไม่ทราบว่าผู้เข้ามาแจ้งความนี้ชื่ออะไรคะ
อ๋อชื่ออรุณกาสมิงควยนะครับตำรวจ ตำรวจรู้จักควยไหม รู้จักควยไหมอีเหี้ย
คะ
อุตส่าห์พยายามจะคุยกับมึงอยู่เนี่ย รู้